แดดบ่ายมันร้อนแบบไม่ไว้หน้าใคร ถนนลูกรังหน้าทุ่งก็ฝุ่นคลุ้ง มีแค่เสียงนกกับควาย เรื่องลูกเศรษฐีสวนยางประจำหมู่บ้าน ขับกระบะใหม่เอี่ยม จะไปงานบวชที่อำเภอ เปิดเพลงเสียงดังลั่นรถ เหยียบคันเร่งไปเรื่อยๆ ปากก็บ่นร้อนแบบไม่จริงจัง อยู่ดีๆ เครื่องก็ดับ รถสะอึกแล้วหยุดนิ่งกลางทุ่ง เรืองมองหน้าปัดแล้วสบถเบาๆ อะไรของมันวะแอร์ก็ไม่เย็น เครื่องก็มาเสียตอนแดดกำลังได้ที่ เขาลงจากรถ เดินอ้อมไปเปิดฝากระโปรง แต่ดูไม่เป็นสักนิด กำลังยืนงมๆอยู่ ก็ได้ยินเสียงควายร้องกับเสียงคนไถนาอยู่ไม่ไกล เรืองหรี่ตามอง เห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังลากคันไถ เหงื่อเต็มหน้าแต่ยังยิ้มอยู่กับพ่อเธอ เขาตัดสินใจเดินเข้าไป เหงื่อซึมตั้งแต่ก้าวแรก รองเท้าผ้าใบจมดินไปครึ่ง พี่สาวมีไขควงไหมครับ รถเสีย เสียงเรืองดังแข่งกับเสียงควายเดินแผ่วๆ สุดาเงยหน้าขึ้น มองเรืองตั้งแต่หัวจรดเท้า แล้วตอบด้วยน้ำเสียงนิ่งๆ ไม่มีค่ะมีแต่คันไถจะเอาไหมล่ะ เรืองยืนอึ้งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะหัวเราะแห้งๆ แค่จะขอแรงช่วยเข็นรถหน่อยครับไม่ได้ขอไถ พ่อสุดายิ้มยิ้มแล้วหันไปบอกลูกสาวเบาๆ ไปช่วยเขาหน่อยลูกเดี๋ยวเขาลากรถไม่ขึ้น สุดาถอนใจเบาๆ เดินตามเรืองมาช้าๆ พร้อมพูดลอยๆว่าเข็นเองไม่เป็นเหรอคะ เรืองหัวเราะกลบเกลื่อน ผมเข็นเป็นครับแต่มือมันลื่น สุดาหัวเราะออกมา ลื่นเพราะแหวนเต็มนิ้วหรือเปล่า ถึงรถเรืองยืนรอ สุดาเดินไปดูรอบๆแล้วบอก แค่เข็นให้เครื่องติดก็ใช้ได้แล้วมั้ง ทั้งสองช่วยกันเข็น รถกระตุกนิดหน่อยก่อนเครื่องติด เสียงเครื่องดังกระหึ่มกลางทุ่งนา เรืองยกมือไหว้แบบจริงใจ ขอบคุณนะพี่สาว ผมชื่อเรืองครับ สุดาไม่ตอบ แค่พยักหน้านิดๆแล้วเดินกลับ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เรืองมองตามเงียบๆ มือยังจับพวงมาลัยไว้แต่ไม่ขับออก ใจเหมือนลืมร้อน ลืมฝุ่น ลืมงานบวชไปเลย คนอะไรแสบแต่ดูดี เขาพึมพำเบาๆพร้อมรอยยิ้มมุมปาก จากวันนั้นเป็นต้นมา เสียงไถนากับกลิ่นโคลน ก็ไม่เคยน่าเบื่อสำหรับเรืองอีกเลย หลังจากวันนั้น เรืองก็วนเวียนแถวบ้านสุดาแทบทุกวัน แรกๆก็บอกว่าผ่านมาทางนี้พอดี แต่พอเข้าอาทิตย์ที่สองข้ออ้างเริ่มหมด บางวันถือกล้วยมาให้แม่สุดา บางวันก็ยกปลามาให้พ่อ แถมยังขอตักน้ำกินเองอีก ลุงครับ ผมขอช่วยหาบน้ำบ้างได้ไหม พ่อสุดาหันมายิ้มยิ้ม จะหาบหรือจะหาหัวใจลูกสาวลุง เรืองหัวเราะเสียงดัง เอาทั้งสองเลยได้ไหมครับ พ่อหัวเราะลั่น ปากดีไม่พอ ต้องขยันด้วยนะลูก สุดาได้ยินจากในครัว ส่ายหน้าเบาๆแล้วพูดกับแม่ พูดดีทุกวัน แต่ยังไม่เคยจับจอบเลย เช้าวันเสาร์ เรืองขับมอเตอร์ไซค์คันเก่ามาแต่เช้า ใส่เสื้อแขนยาวหมวกปีกกว้างเต็มยศ สุดาหันมามองแล้วพูดเสียงนิ่ง วันนี้จะมาทำอะไรอีกคะ เรืองยิ้มกว้าง จะมาทำคะแนนครับ แล้วชูเคียวตัดหญ้าขึ้นมาโชว์ พ่อสุดาเดินผ่านพอดี หัวเราะเสียงดัง เอาลุยเลยลูก ถ้าโดนหญ้าบาดอย่าร้องนะ เรืองลงมือทันที ลุยดินลุยน้ำ เหงื่อไหลแต่หน้าไม่ยอมย่น กลางวันสุดาหยิบข้าวห่อใบตองมาให้ พักก่อน เดี๋ยวหน้ามืดจะเป็นภาระ เรืองรับมาพร้อมรอยยิ้ม ตักเข้าปากคำใหญ่แล้วพูดเบาๆ อร่อยกว่าร้านในอำเภออีก สุดายิ้มบางๆ ก่อนจะหันหลังเดินกลับไป ปล่อยให้เรืองนั่งกินข้าวคนเดียวแต่ยิ้มทั้งหน้า ช่วงบ่ายเรืองช่วยพ่อสุดาดันรถเข็นขี้วัว ดินลื่นจนล้มตูมลงไปกับพื้น สุดารีบวิ่งมาดู เป็นอะไรหรือเปล่าคะ เรืองนั่งยิ้มทั้งตัวเปื้อนแล้วพูดว่า ไม่เป็นไรครับ แค่หัวใจพี่มันกระแทกรักอีกที สุดาหัวเราะทั้งหน้าเปื้อนโคลน ถ้าพูดแบบนี้ทุกวันเดี๋ยวได้โดนขี้วัวปิดปากแน่ คืนนั้นเรืองกลับบ้าน เหนื่อยจนเพลีย แต่ใจกลับเบาสบายแปลกๆ เขาเปิดมือถือดูภาพสุดาที่แอบถ่ายไว้ รูปที่เธอหัวเราะตอนเขาล้มลงพื้น แค่รอยยิ้มเธอ พี่ก็รู้แล้วว่าเหนื่อยแค่ไหนก็ยอม เขาพูดกับตัวเองเบาๆก่อนจะหลับไป วันอาทิตย์ตอนเช้า เรืองขับรถมาหยุดหน้าบ้านสุดา พร้อมถุงขนมจากตลาดเช้า เขายื่นให้แม่สุดาแล้วหันไปถามพ่อสุดาเสียงดัง วันนี้มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ พ่อหัวเราะเบาๆ จะช่วยจริงหรือจะมาหาลูกสาวลุงก็ว่ามา เรืองยิ้มเจื่อนๆแต่ก็ยอมรับตรงๆทั้งสองอย่างเลยครับ พ่อสุดาหัวเราะเสียงดัง ก่อนจะยื่นหมวกฟางให้เรือง งั้นตามไปนาเลยลูกชาย นาเช้าวันนั้นแดดยังอุ่นๆไม่ร้อนจัดลมโชยเบาๆกับกลิ่นข้าวอ่อนหอมจางๆเรืองเดินข้างสุดาลุยนานิดหน่อยก็เริ่มเปื้อน แต่เขาไม่บ่นเลยสักคำ สุดามองหางตา เห็นว่าเรืองไม่ได้แค่ทำเล่นๆก็เริ่มรู้สึกดีนิดๆในใจ พักกลางวันทั้งบ้านมานั่งล้อมวงกินข้าวใต้ต้นไม้ พ่อแม่สุดายิ้มทั้งปากทั้งตา แม่หยิบข้าวเหนียวใส่จานเรืองพร้อมบอกว่าวันนี้ไม่มีกับข้าวหรูๆนะลูก เรืองยิ้มกว้างของบ้านนี้อร่อยที่สุดแล้วครับ เขาตักข้าวเหนียวเข้าปากคำใหญ่ กัดเร็วไปหน่อยจนติดปากไม่รู้ตัว สุดาหันมาเห็นรีบหัวเราะเสียงดัง พี่เรืองปากเป็นข้าวเหนียวแล้วนั่นน่ะ เรืองทำท่างงๆเอามือเช็ดหน้าจนเลอะกว่าเดิมคนรอบวงหัวเราะกันคึก เรืองเองก็ขำไปด้วยแถมพูดเบาๆว่าถ้าเธอยิ้มให้พี่ทุกวันพี่จะกินข้าวเหนียวติดปากทั้งชีวิตเลยก็ได้ สุดาสะดุ้งเล็กๆแต่ไม่ตอบอะไรแค่เงียบแล้วยิ้มมุมปากเบาๆ ตอนบ่ายเรืองช่วยเก็บฟ่อนข้าวเข้ารถเหงื่อซึมแต่ไม่ถอย หลังจากเก็บข้าวเสร็จเรืองหันไปถามสุดาเบาๆว่างไหมพี่อยากชวนไปกินอะไรเย็นๆหน่อย สุดาทำหน้างงนิดๆพี่จะพาไปไหนอีกล่ะ เรืองยิ้มกว้าง ร้านน้ำแข็งใสหน้าโรงเรียนไงเห็นคนว่าอร่อย ทั้งคู่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่ร้านเล็กๆข้างทางลมพัดแรงแต่ใจเรืองร้อนๆหน่อย สุดาสั่งน้ำแข็งใสธรรมดาส่วนเรืองเลือกใส่นมข้นจนล้นถ้วยของหวานต้องใส่นมถึงจะหวานเหมือนใจเธอ สุดาหัวเราะจนน้ำแทบพุ่ง อย่าเล่นคำมากเดี๋ยวได้กินน้ำแข็งเปล่าแทน ระหว่างกินเรืองมองสุดาเงียบๆยิ้มแบบไม่รู้ตัวในใจมีแต่คำว่าอยากให้เธอยิ้มแบบนี้ทุกวัน พอกลับถึงบ้านเขานั่งลงที่แคร่ไม้ใต้ต้นมะม่วงเหนื่อยแต่มีความสุขแปลกๆทำไมอยู่กับเธอแล้วไม่อยากกลับบ้านเลยวะเขาบ่นกับตัวเองเบาๆ เสียงจักรยานสุดาปั่นผ่านหน้าบ้านเรืองรีบลุกขึ้นยืนแล้วโบกมือให้เหมือนเด็กเจอของเล่น สุดาแค่หันมายิ้มแล้วขี่ผ่านไปช้าๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เรืองกลับยืนอยู่กับที่ใจมันรู้สึกบางอย่างที่พูดไม่ออก และนั่นเป็นครั้งแรกที่เขาเริ่มคิดจริงจังว่าคนนี้แหละที่อยากอยู่ข้างๆไปนานๆ สายลมเย็นพัดผ่านต้นยาง เสียงนกร้องเบาๆ บ้านเรืองดูเงียบกว่าทุกวัน แม่เรืองนั่งอยู่หน้าบ้าน มือแกะฝักถั่ว แต่ตาเหลือบมองถนน เหมือนรออะไรบางอย่าง อยู่ดีๆ ป้าสายก็เดินเข้ามา พร้อมถุงปลาทูในมือ แล้วก็พูดเสียงเบาแต่แหลมว่า เมื่อวานเห็นลูกชายป้า พาผู้หญิงคนหนึ่งไปกินน้ำแข็งใสแถวตลาดนัดนะ แม่เรืองเลิกคิ้ว วางถั่วลงทันที ใครไหนเล่าให้หมด ป้าสายยิ้มมุมปาก ลูกสาวชาวนานั่นแหละ ชื่อสุดา ใส่เสื้อลายดอก แม่เรืองเงียบ แต่สีหน้าเปลี่ยนทันที มือที่หยิบถั่วเริ่มแน่นขึ้น พอตกเย็น เสียงรถกระบะดังมาจากหน้าบ้าน เรืองขับเข้ามาพร้อมของกินเต็มมือ ยังไม่ทันเข้าบ้านดี ก็เจอแม่ยืนอยู่หน้าประตู สายตานิ่งสนิทน้ำเสียงเย็นจัด ไปไหนมา เรืองตอบทันที ไปบ้านสุดามาครับ แม่ขยับเข้าใกล้ แม่ถามจริงๆเถอะลูกคิดอะไรอยู่ ไปคบกับคนแบบนั้นได้ยังไง เรืองชะงักแล้วพูดเสียงนิ่งๆ แบบไหนครับแม่ คนที่ทำงานหาเช้ากินค่ำเหรอครับ คนที่ไม่มีอนาคต ไม่มีฐานะ ไม่มีอะไรเหมือนบ้านเราเลย แม่เสียงดังขึ้นเรื่อยๆ เรืองนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะวางถุงข้าวลงกับพื้น แล้วพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งมาก แม่เคยสอนผมไม่ให้ดูถูกใคร ตอนนี้แม่ลืมคำที่ตัวเองพูดเองเหรอครับ แม่เงียบ สีหน้าแข็ง เรืองพูดต่อ ผมไม่ได้รักเขาเพราะบ้านเขามีอะไร ผมรักเพราะเขาเป็นเขา แม่เรืองน้ำเสียงสั่น แม่กลัวลูกลำบาก กลัวจะเสียใจทีหลัง แต่ถ้าแม่ห้ามตอนนี้ผมจะเสียใจทันทีครับ เรืองพูดแล้วเดินเข้าบ้านไปช้าๆ คืนนั้นบรรยากาศในบ้านเงียบสนิท ข้าวเย็นวางเต็มโต๊ะแต่ไม่มีใครแตะ แม่มองจานกับข้าวต้มปลาแล้วพูดเบาๆ ลูกแม่โตแล้วจริงๆ บนห้อง เรืองนั่งมองรูปสุดาในมือถือ นิ้วปัดไปช้าๆ แววตาหนักแน่นกว่าเดิม ถ้าต้องเลือก ผมจะเลือกทางที่เดินแล้วมีเธออยู่ด้วย เขาพูดในใจก่อนจะปิดไฟนอน เย็นวันเสาร์ ลมแรงเหมือนฝนจะมางานวัดหน้าโรงเรียน จัดใหญ่กว่าทุกปี ลานกว้างเต็มไปด้วยแผงขายของ เสียงเพลงดังจากเวที กลิ่นข้าวโพดปิ้งลอยฟุ้ง เรืองนัดสุดามาเดินเล่น บอกว่าอยากพาไปดูหมอลำกับบิงโก แล้วก็แวะกินของอร่อยด้วยกัน สุดาใส่เสื้อแขนยาวลายดอก กางเกงขายาวเรียบร้อย เดินออกมาพร้อมกลิ่นแป้งบางๆ เรืองยิ้มกว้างทันที แต่งแบบนี้พี่กลัวคนมองจนพี่ห่วงไม่ทันเลยนะ สุดาหัวเราะเบาๆ ถ้าพี่ห่วงจริง ก็อย่าพาไปเดินที่คนเยอะสิคะ ทั้งคู่เดินลัดล้อผ่านร้านลูกชิ้นกล้วยทอด แวะเล่นปาลูกโป่งอยู่พักใหญ่ แต่ไม่มีใครสนใจของรางวัลเท่าเสียงหัวเราะของอีกคน พอไปถึงโซนเวที เรืองพาสุดานั่งกินไอติมใต้ต้นไม้ เธอกินแล้วปากเรืองเช็ดให้เบาๆ พี่ไม่ได้จีบเล่นๆนะ เรืองพูดเสียงนิ่งแต่จริงใจ ถ้าไม่คิดจริงจังพี่ไม่พามาแบบนี้หรอก สุดาหยุดกิน เงียบไปชั่วครู่ ก่อนพูดเบาๆ หนูก็รู้ว่าพี่ตั้งใจ แต่หนูไม่อยากให้พี่ต้องเสียอะไรเพราะหนู เรืองกำลังจะตอบ แต่เสียงหนึ่งดังขึ้นข้างหลัง แม่เรืองยืนมองอยู่พร้อมถุงของเต็มมือ เสียอะไรล่ะลูก เสียศักดิ์ศรี เสียชื่อ เสียตัวตนของบ้านเราเหรอ สุดาชะงักทันที ส่วนเรืองลุกพรวดขึ้น แม่มาทำไมครับ แม่ถามได้ไหมว่าผู้หญิงแบบนี้ลูกพามาเดินโชว์ทำไม แม่ชี้หน้าสุดาแบบไม่ไว้หน้า แต่งตัวเหมือนจะไปเกี่ยวหญ้า บ้านก็ไม่มีหน้าตาก็ธรรมดา สุดานิ่ง มือกำถุงไอติมแน่น แต่เสียงยังสุภาพ หนูขอโทษนะคะ ถ้ามันทำให้แม่ไม่สบายใจ ไม่ต้องขอโทษ แค่กลับไปอยู่ที่เดิมเถอะ แม่พูดพลางดึงแขนลูกชาย แต่เรืองยืนนิ่ง ดึงมือกลับ แม่หยุดเถอะครับ พอแล้ว แม่รู้ไหมว่าสิ่งที่แม่พูดมันทำร้ายคนที่ผมรักมากแค่ไหน แม่ยังไม่ยอม รักแล้วไง รักจนลืมว่าลูกเป็นใคร เป็นลูกใครใช่ไหม เรืองพูดนิ่งๆ แต่ชัดทุกคำ ใช่ครับ ถ้าแม่ยังไม่ยอมรับผมจะย้ายไปอยู่กับสุดาเลย สุดาหันมามองทันที สีหน้าตกใจเล็กน้อย ส่วนแม่เรืองหน้าแดงจัด น้ำเสียงเริ่มสั่น ถ้าลูกออกไปตอนนี้ ก็ไม่ต้องกลับมาอีก แม่พูดเร็วเหมือนตัดใจ เรืองมองหน้าแม่ ก่อนจะหันไปหาสุดา กลับบ้านเรากันเถอะ เสียงเพลงจากเวทียังเล่นต่อไป แต่หัวใจของใครบางคนกำลังเปลี่ยนไปตลอดกาล หลังจากคืนงานวัดผ่านไป เรืองก็ไม่กลับบ้าน โทรศัพท์ก็ไม่รับสายแม่ เขาไปขออยู่บ้านสุดา โดยยกมือไหว้พ่อแม่เธออย่างจริงใจ น้ำเสียงไม่มีหยอกล้อ พ่อสุดานั่งเงียบอยู่พักใหญ่ ก่อนจะพยักหน้า อยู่ได้แต่ต้องช่วยงานทุกอย่างนะลูก เรืองยิ้มกว้าง ผมยินดีครับพ่อ ผมไม่ใช่คนขี้เกียจ วันแรกที่ย้ายเข้า เรืองต้องนอนที่แคร่ไม้หน้าบ้าน มีแค่ผ้าห่มบางๆกับยุงที่ตอมไม่หยุด เช้าวันถัดมา แสงยังไม่ทันสว่างเต็มฟ้า เรืองก็ต้องตื่นไปหาบน้ำ บ่ออยู่ไกลจากบ้าน เดินไปกลับก็เหนื่อยเอาเรื่อง แบกถังพลาสติกสองข้างจนบ่าปวดตึง สุดายื่นผ้าเช็ดหน้าให้ อย่าให้ล้มก็พอเดี๋ยวโดนพ่อว่า เรืองหัวเราะหอบหอบ ล้มไม่กลัว กลัวควายเหยียบมากกว่า สายสายเขาต้องไปตัดหญ้าให้ควาย ลุยไปในดินเปียกๆ ที่เต็มไปด้วยหญ้ารกๆ มือเคยถือโทรศัพท์หรู ตอนนี้ต้องจับเคียวตัดหญ้า จนโดนขูดเป็นรอยหลายจุด สุดาเอายาหม่องมาให้ ถ้าแสบก็ทนเอา อย่าอ้อนนะ หนูไม่ทาให้ เรืองทำหน้าขำๆ แค่เธอพูดด้วย พี่ก็มีกำลังใจแล้ว ตอนเย็นพ่อสุดาพาไปดำนา เรืองลื่นล้มไป3 รอบ จนสุดาอดขำไม่ได้ ถ้าเปลี่ยนจากปลูกข้าวเป็นปลูกเสียงหัวเราะ พี่คงเก็บเกี่ยวได้เป็นตัน เรืองยิ้มทั้งตัวเปื้อน ขอแค่เธอยิ้มให้ พี่ยอมล้มทุกวันก็ได้ กลางคืนบ้านเงียบ มีแค่เสียงลมพัดกับหมาเห่าห่างๆ เขาคิดถึงตอนอยู่บ้านตัวเอง ที่นอนนุ่มกับแอร์เย็นๆ แต่พอคิดถึงหน้าสุดา ความคิดถึงเตียงก็น้อยลง กลายเป็นรอยยิ้มแทน วันต่อมาเรืองอาสาทำอาหารเช้า แต่ไข่แตกตอนตอกทุกฟองข้าวก็ไหม้ สุดาเข้ามาเห็นแล้วหัวเราะ แบบนี้จะเลี้ยงลูกไหวไหมเนี่ย เรืองยิ้มหน้าเจื่อน ถ้าเธอช่วยหุงข้าวให้ พี่จะอุ้มลูกเองทุกวันเลย สุดาหน้าแดงนิดๆ ก่อนเดินหนีไปเงียบๆ แต่แอบยิ้มมุมปากอย่างห้ามไม่อยู่ เช้าวันใหม่เริ่มต้นอีกครั้ง พร้อมเหงื่อเม็ดใหม่บนหน้าผาก และหัวใจที่ยังยิ้มได้เสมอ เย็นวันหนึ่งหลังเกี่ยวข้าว เรืองกำลังล้างเท้าอยู่หลังบ้าน เหนื่อยแต่ยิ้มได้เหมือนเดิม สุดาเดินถือจานข้าวมาให้ ก่อนจะพูดเสียงเรียบๆ เมื่อเช้าแม่พี่โทรมา เรืองเงยหน้า แม่ว่าไง น้ำเสียงเขาไม่ได้ตื่นเต้นนัก แม่บอกไม่ค่อยสบาย อยากให้พี่กลับไปดูสักวัน แม่พูดเหมือนป่วยหนัก เรืองถอนใจเบาๆ แม่คงแกล้งอีกเหมือนทุกทีมั้ง สุดามองหน้าเขานิ่งๆแล้วพูดช้าๆแต่ถ้าแม่ป่วยจริงแล้วพี่ไม่ไปจะไม่เสียใจเหรอ เขานั่งเงียบอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะพยักหน้าเบาๆงั้นพรุ่งนี้กลับไปสักวันก็ได้ วันถัดมาเรืองขี่มอเตอร์ไซค์คันเก่ากลับบ้านพร้อมสุดาฝุ่นแดงคลุ้งตลอดทาง พอถึงบ้านแม่เรืองออกมาต้อนรับทันทีหน้ายิ้มแต่อารมณ์ไม่แน่ใจ หิวไหมลูกแม่ต้มแกงหน่อไม้ไว้ เสียงแม่ดูอ่อนโยนกว่าทุกครั้ง เรืองยิ้มไม่คิดว่าแม่จะทำให้เองกับมือ แม่มองไปทางสุดาแม่ทำเผื่อลูกกับ คนที่ลูกอยากให้แม่ยอมรับ สุดานั่งนิ่งพยายามไม่มองตรงๆ แต่ใจกลับสะเทือนกับคำพูดนั้น เย็นวันนั้นแม่เรืองทำทีพูดดีทุกคำไม่บ่นไม่ด่า แต่พอตกกลางคืนตอนสุดากำลังล้างถ้วยในครัวเสียงแม่ก็ดังขึ้นจากข้างหลัง เธอคงคิดว่าตัวเองโชคดีมากสินะได้ผู้ชายดีๆอย่างลูกฉันมาอยู่ด้วย สุดาเงยหน้าน้ำในมือหยุดไหลทันทีเธอยืนนิ่งไม่ตอบโต้ แต่เธอรู้ไหมว่าเขาเหนื่อยแค่ไหนที่ต้องอยู่กับคนไม่รู้จักโลกภายนอกเลย สุดาไม่พูดอะไรแค่เดินออกจากครัวช้าๆมือยังเปียกน้ำแต่ใจร้อนวูบ คืนนั้นเธอนอนหลับไม่สนิทตื่นมาแต่เช้าลุกขึ้นไปหุงข้าวตามเดิม แต่สายวันนั้นเรืองเริ่มพูดบางอย่างที่ทำเธอสะเทือนใจยิ่งกว่าเสียงแม่เมื่อคืน อยู่ที่นานี่มันเหนื่อยจริงๆนะแต่ก็พอไหวแหละ สุดานิ่งน้ำตาค่อยๆซึมขอบตาเธอหันหน้าไปอีกทางแล้วพูดเบาๆ พี่รู้ไหมคำว่าเหนื่อยของพี่มันดังในใจหนูแค่ไหน เรื่องหันมาสีหน้าตกใจแล้วพูดเบาๆขอโทษนะหนูอยู่ได้ไหมที่นี่อีกสักพัก สุดามองหน้าเขานิ่งๆแล้วพูดช้าๆถ้าพี่ไม่อยากกลับพี่ไม่ต้องฝืน เย็นวันนั้นเรืองเงียบไปทั้งวันพอถึงเวลาเก็บของเขาเดินเข้ามาหาเธอแล้วพูดเสียงนิ่งๆ พี่จะกลับบ้านไปกับหนูอยู่ที่ไหนไม่เท่ามีเธออยู่ด้วย หลังจากวันนั้นเรืองก็พยายามทำดีกับสุดาทุกอย่างช่วยงานไม่ขาดแม้แต่วันเดียว แต่สุดาเริ่มเงียบลงรอยยิ้มหายไปเหลือแค่คำสั้นๆกับสายตาเหนื่อย เช้าวันหนึ่งแม่เรืองโทรมาหาเรืองน้ำเสียงอ่อนโยนผิดปกติ แม่คิดถึงลูกจังกลับมาอยู่บ้านกันเถอะ จะมากับสุดาก็ได้นะแม่ยินดี เรืองยิ้มบางๆแม่พูดจริงเหรอครับแม่ตอบเบาๆจริงสิลูกแม่ยอมแล้ว เรืองรีบบอกสุดาเธอฟังนิ่งๆแล้วพยักหน้าเบาๆถ้าแม่พี่ยอมจริงหนูก็จะลองดูอีกครั้ง วันต่อมาทั้งคู่ย้ายกลับบ้านเรืองขนของใส่กระสอบมัดเรียบร้อย แม่เรืองออกมาต้อนรับพร้อมข้าวต้มหม้อน้อยในมือหน้ายิ้มเหมือนเปิดใจ ช่วงแรกๆทุกอย่างดูดีแม่พูดดีทำดีเหมือนไม่มีอะไรในใจเลยสักอย่าง แม่ซื้อผ้าซิ่นใหม่ให้สุดาชวนทำกับข้าวด้วยกันจนเรืองเริ่มสบายใจ แต่แค่ไม่กี่วันเรื่องเล็กๆก็เริ่มโผล่ทีละนิดเหมือนฝนซึมใต้อิฐ วันหนึ่งสุดาหุงข้าวแล้วแห้งไปหน่อยแม่บ่นเสียงดัง ข้าวบ้านนี้ไม่เคยกินแข็งๆแบบนี้เลยนะ อีกวันสุดารีบซักผ้าเพราะฝนตั้งเค้า แต่ผ้าไม่ทันแห้งแม่ก็พูดเหน็บผ้าแม่ซักเองยังหอมกว่าอีก บางวันสุดาล้างจานไม่หมด เพราะเรืองชวนไปตลาด กลับมาก็เจอจานวางเรียงเป็นแถวกับคำว่าคนขยันเขาไม่ลืมอะไรไว้แบบนี้หรอก สุดาไม่โต้ตอบแค่ยิ้มเจื่อนๆแล้วเดินเงียบๆพยายามเก็บทุกคำไว้ในใจ เรืองบางทีก็เห็นบางทีก็ไม่ทันสังเกตเขาคิดว่าแม่กับแฟนเริ่มเข้ากันได้แล้ว แต่สุดากลับรู้สึกเหมือนอยู่ในบ้านที่ไม่ใช่บ้านอยู่ตรงไหนก็รู้สึกผิดไปหมด วันหนึ่งเธอทำแกงจืดหมูสับวางไว้ให้แม่กินตั้งใจทำอย่างดีทุกขั้นตอน แม่ตักคำแรกเข้าปากแล้วพูดเสียงดัง นี่มันอาหารคนหรืออาหารหมา สุดานิ่งไปทันทีน้ำตาคลอแต่ไม่ไหลเธอลุกขึ้นเก็บจานเงียบๆแล้วเดินออกไป คืนนั้นเธอนอนตะแคงหันหลังให้เรือง มือกำเสื้อแน่นใจเหมือนโดนบีบทั้งคืน เช้าตรู่วันถัดมาเรืองยังไม่ตื่นเธอเขียนโน้ตสั้นๆวางไว้บนหมอน หนูไม่ไหวแล้วนะพี่หนูขอกลับบ้าน พร้อมเก็บของใส่กระเป๋าผ้าเบาๆแล้วเดินออกไปเงียบๆเสียงไก่ขันยังไม่ทันหยุดเรืองตื่นมาไม่เจอสุดา เห็นแค่โน้ตกับลมที่พัดเบาๆตรงหน้าต่าง เขาหยิบโน้ตขึ้นมาอ่านช้าๆใจหนักทุกคำน้ำตาคลอจางๆโดยไม่รู้ตัว เสียงแม่ดังมาจากครัวอย่าคิดมากเลยลูกเดี๋ยวก็กลับมาเองแหละ เรืองเดินผ่านแม่เงียบๆไม่พูดไม่ถาม แต่ในใจเต็มไปด้วยคำว่าแม่ทำอะไรลงไปอีกแล้ว เช้าวันนั้น เรืองยืนอยู่หน้าบ้าน มือยังถือโน้ตของสุดาแน่นไม่ปล่อย แม่เดินผ่านมาพร้อมตะกร้าผัก แล้วพูดเสียงนิ่งๆ ไม่ต้องคิดมากเดี๋ยวก็กลับมา แต่เรืองไม่ตอบ แค่มองตามแม่ไปเงียบๆ ใจมันอัดแน่นอย่างบอกไม่ถูก ทั้งวันเขาไม่พูดกับใคร ข้าวก็ไม่กิน น้ำก็ไม่แตะ น้าสาวที่แวะมาหาตอนบ่าย เห็นสีหน้าเรืองแล้วถอนหายใจยาว มีอะไรก็บอกน้าได้นะ เรืองเงยหน้าช้าๆ แล้วถามตรงๆ แม่เคยพูดอะไรกับสุดาบ้างไหมครับ น้ายิ้มเศร้า นั่งลงข้างๆ ก่อนจะเล่าช้าๆว่า แม่แกเขาพูดไม่หยุดเลยลูก วันก่อนก็พูดแรงจนสุดาน้ำตาซึม แต่น้าห้ามก็ไม่ฟัง เรืองนั่งฟัง มือกำแน่น คำพูดในใจวิ่งวนไม่หยุด ผมไว้ใจแม่มากไป จนลืมดูว่าเขาทำสุดาเจ็บแค่ไหน เย็นนั้นเขาขึ้นห้อง หยิบกระสอบใบเก่า เก็บเสื้อผ้าใส่ไปแค่2 ชุด หยิบข้าวสารในถังใส่ถุงผูกแน่น หยิบปลากระป๋อง2-3 กระป๋อง แล้วยกขึ้นบ่า แม่ยืนขวางหน้าประตู น้ำเสียงแข็ง จะไปไหนอีกล่ะลูก เรืองตอบช้าๆแต่ชัดเจน จะไปอยู่กับคนที่รักผมจริงๆครับ เขาไม่พูดมาก ไม่ต่อว่าแม่แม้แต่คำเดียว แค่เดินผ่านไปด้วยสีหน้าที่ตัดสินใจแล้ว มอเตอร์ไซค์คันเก่าขี่ฝ่าลมเย็นๆ ฝุ่นตามทางยังเหมือนเดิม แต่ความรู้สึกในใจเปลี่ยนไปหมด เรืองขี่จนถึงหน้าบ้านสุดา จอดรถแล้วเดินเข้าไปเงียบๆ มือยังแบกถุงของแน่น พ่อสุดาออกมาเห็น รีบเดินมาหา มีอะไรหรือเปล่าลูก เรืองวางถุงลง ยกมือไหว้ช้าๆ ผมมาขอขมาครับ ผมปล่อยให้สุดาเจ็บมามากพอแล้ว พ่อพยักหน้า แล้วเดินกลับเข้าบ้านช้าๆ ปล่อยให้เรืองยืนอยู่ตรงนั้นคนเดียว ไม่นานประตูห้องเปิดออก สุดายืนอยู่ตรงนั้น สีหน้าอึ้งนิดๆแต่ไม่พูดอะไร เรืองยิ้มบางๆ พี่ไม่มีอะไรมาให้เลย นอกจากข้าวสารกับคำว่าขอโทษ สุดายังเงียบ น้ำตาเริ่มซึมขอบตา แต่เธอยังยืนอยู่ตรงนั้น ไม่หันหนี เรืองพูดต่อ พี่ไม่อยากให้สุดาต้องกลับไปเจ็บอีก ถ้าจะเริ่มใหม่ พี่อยากเริ่มตรงนี้ไม่ใช่ที่บ้านพี่ สุดาก้าวเข้ามาใกล้ๆ แล้วพูดเบาๆ แล้วแม่พี่ละ เรืองถอนใจยาว ถ้าแม่รักพี่จริง แม่จะเข้าใจในวันหนึ่ง เช้าวันหนึ่ง ท่ามกลางแดดอ่อนๆกับลมโชยเบาๆ หน้าบ้านสุดาเงียบสงบเหมือนทุกวัน เรืองนั่งอยู่ใต้ต้นมะม่วง ปลอกมะละกอให้แม่สุดาทำส้มตำ สุดากำลังกวาดลานอยู่ใกล้ๆ เสียงเครื่องยนต์ดังแว่วมา ก่อนจะเห็นรถกระบะคันคุ้นตาจอดตรงหน้ารั้วบ้าน แม่เรืองลงจากรถถือถุงผ้าใบใหญ่เต็มมือ หน้าไม่ได้ยิ้ม แต่ก็ดูไม่แข็งเหมือนเคย เรืองลุกขึ้นทันที สุดาก็ชะงักมือที่กวาด ต่างคนต่างมองแม่ด้วยความไม่แน่ใจ แม่เดินเข้ามาเงียบๆ วางถุงลงตรงหน้าเรือง แล้วหันไปมองสุดาด้วยสายตานิ่งๆ แม่ไม่ได้มาด่า ไม่ได้มาแกล้ง เสียงแม่เบากว่าที่เคย แววตาดูสั่นๆ แม่มาขอโทษ ประโยคสั้นๆ แต่ทำให้ทั้งบ้านเงียบลงทันที สุดาไม่พูดอะไร แค่มองหน้าแม่นิ่งๆ เหมือนยังไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ได้ยินคือความจริง แม่ผิดเองที่เคยมองแค่ฐานะ มองแค่ว่าใครควรคู่กับลูกแม่ เสียงแม่เริ่มสั่นขึ้นเรื่อยๆ แต่แม่ลืมไปว่าความสุขของลูกมันอยู่ที่คนข้างๆไม่ใช่ในกระเป๋าเงิน น้ำตาเริ่มไหลจากหางตาแม่ เธอยกมือไหว้สุดาช้าๆ แม่ขอโทษจากใจจริง สุดานิ่งอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็ยกมือไหว้กลับเบาๆ หนูไม่โกรธค่ะ หนูแค่เสียใจ แม่พยักหน้า แม่รู้แล้ว แม่ถึงต้องมาเอง เรืองยืนอยู่ข้างๆ ตาแดงแต่ไม่พูดอะไร เขาจับมือสุดาเบาๆ แล้วบีบเบาๆเป็นสัญญาเงียบๆ หลังจากนั้นแม่หันไปหาพ่อกับแม่สุดา พูดเสียงแน่นๆว่า แม่มาขอพาลูกสะใภ้กลับบ้าน พ่อสุดามองหน้าแม่เรืองอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะยิ้มบางๆแล้วพูดว่า ถ้าคิดได้แบบนี้ก็เอาไปเลยครับ เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากหลังบ้าน ลมเย็นๆพัดผ่านรั้วไม้ไผ่ เหมือนธรรมชาติก็รับรู้ความเปลี่ยนแปลง สุดาหันไปมองเรืองแล้วพูดสั้นๆแต่ชัดเจนว่า ตกลง เราจะกลับไปอยู่กันเป็นครอบครัว แม่เรืองน้ำตาไหลอีกครั้ง เดินเข้ามากอดสุดาแน่น ไม่ใช่กอดของคนชนะ แต่เป็นกอดของคนเข้าใจ ภาพสามคนยืนยิ้มหน้าบ้านกลางทุ่ง คือจุดเริ่มต้นของครอบครัวที่เคยแตกแยก แต่กลับมารวมกันได้ ไม่ใช่เพราะเงิน ไม่ใช่เพราะคำพูดหรูๆ แต่เพราะคำว่ารักที่เรียนรู้กันด้วยใจจริง